ของการที่ <coughs> พระตถาคตพยากรณ์ไว้ว่า อีกหลายแสนปี จะเกิดยุคฝนแล้ง
อืม
นะ
มีพระอาทิตย์หลายดวง มีไหม
มีเหมือนกันจากยุคฝนแล้งเนี่ยจะทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยตายเกือบหมดโลกนะ
ครับ
และพระองค์ก็บอกว่าอีกการนานไกลไม่บอกจำนวนปีละแสดงว่าน่าจะเลยหลายแสนปี นะ อีกการนานไกลจะมีดวงอาทิตย์ดวงที่สองปรากฏขึ้น นะ ก็จะทำให้พวกห้วยหนองคลองบึงทั้งหลายเนี่ยเหือดแห้งนะ และพระองค์ก็ตรัสอีกว่าอีกการนานไกลนะจะเกิดดวงอาทิตย์ดวงที่สามปรากฏขึ้นนะพวกแม่น้ำทั้งหลายนี่ก็จะเหือดแห้ง อีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่สี่ก็จะปรากฏขึ้น
ครับ
นะทำให้มหาสารทั้งหลายที่เป็นต้นน้ำของแม่น้ำเนี่ยก็จะค่อยๆเหือดแห้ง แล้วก็อีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่ห้าก็จะปรากฏขึ้นตอนนี้ทะเลเริ่มงวด
ครับ